นี่เขาจับคนมาต้มในหม้อแล้วนะคะเนี่ยน่ากลัวมากเลยเพื่อที่จะเอาเนื้อมนุษย์เนี่ยมาทำหน้าพิซซ่า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราจะมาเล่น map Obby กันอีกแล้วจะมากระโดดกันอีกแล้วและวันนี้เราจะมาเล่น map นี่เลย Escape the Pizzeria เนี่ยหรือว่าหนีออกจากร้านพิซซ่าหน้าคนไม่ใช่หน้าคนดิพิซซ่าเนื้อคนนะดูดิทุกคนเห็นไหมว่าภาพปกเกมเนี่ยเอาคนมาทำเป็นหน้าพิซซ่านะคะโอ้โหน่ากลัวทีเดียวอ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะว่าเราจะสามารถกระโดดหนีออกจากร้านพิซซ่าที่น่ากลัวแห่งนี้ได้หรือไม่อยากเล่นแล้วสิไปเล่นกันเลยและตอนนี้พี่นิวก็เอ่อมาอยู่ในแมปนะนี่คือร้านพิซซ่านะทุกคนเดินเข้ามาในร้านอ๋อ พิซซ่าน่ากินอุ้ยเหยียบพิซซ่าเนี่ยพิซซ่าน่ากินมากเลยนะคะ เห็นแล้วก็หิวเลยบอดแดดคนนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ยนี่เธอเธอฉันว่าเชฟที่นี่บ้าไปแล้วอ่ะเขาเอาคนเนี่ยมาทำเป็นหน้าพิซซ่าน่ากลัวมากเลยรีบหนีออกไปโดยเร็วฮะเอาคนมาทำพิซซ่าไหนดูซิโอ้โหดูเอาเนื้อมนุษย์นะคะมาทำหน้าพิซซ่าแล้วดูหน้าตาเชฟปีศาจชัดๆเลยนะคะโอ้ยน่ากลัวงั้นเราไปกันดีกว่านะคะโอ้โหนี่คืออะไรเนี่ยนี่คือเอ่อด้านหลังครัวพิซซ่านะคะกำลังอบพิซซ่ากันอยู่เลยเห็นแล้วก็หิวนะแต่ว่ามันเป็นพิซซ่าเนื้อมนุษย์เราคงไม่กินดีกว่านะคะอ่ะไปกันต่อโลดอุ้ยเปิดประตูเข้ามาแล้วเราก็มาเจอที่นวดแป้งยักษ์เลยนะคะเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยอุ้ย มาด่านแรกก็โดนเลย โอเคมากระโดดกันใหม่นะคะก็ต้องหามุมดีๆฮึบอ่า ได้อยู่นะอ่าได้อยู่แล้วเราก็กระโดดกันไปเย้โอ้โหมันใหญ่มากเลยนะเวลากระโดดก็ต้องเอ่อระวังด้วยนะทุกคนนะปุ๊บนี่ค่ะหามุมดีๆแล้วก็ save เลยต่อมาจะเป็นเอ่อคล้ายๆกับพวกไส้กรอกนะคะที่เอาไว้แปะหน้าพิซซ่าหรือว่าพวกแฮมนั่นเองนะทุกคนโอ้โหเป็นชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะอันนี้เราห้ามโดนนะปุ๊บแง่ได้อยู่นะคะค่อยๆไป โอ้ยเห็นแบบนี้มันหวาดเสียวมากเลยนะคะถ้าเกิดโดนแล้วก็ตัวแตกแน่เอ้ยหมดแล้วเย่ในที่สุดเราก็ผ่านมาได้นะคะต่อไปเราเปิดประตูเข้าไปกันเลยเย่นี่ค่ะ save ก่อนโอ้โห อะไรอะ มะเขือเทศก็มานะคะ อ่าโอ้โหด้านด้านล่างนี่คือแบบว่าเป็นดงมะเขือเทศเลยนะคะเนี่ยให้ตายเถอะมะเขือเทศเพียบเลยระวังตกด้วยนะคะฮึบอ่าค่อยๆกระโดดไปนะทุกคนเอาไงต่ออึบแบบนี้นะคะเฮ้ยอะโอ้โห รู้สึกว่าลูกนี้มันอยู่ไกลกันมากเลยคิดว่าจะกระโดดถึงไหมเนี่ยเฮ้ยอ่าโอ้โหเกือบไม่ถึงนะคะแต่ก็ถึงเย่โอเค อ้าย อ้าว ไม่ตาย เดี๋ยวทุกคนสามารถเดนอ้าว และเราก็ต้องมากระโดดกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเป็นอะไรที่อื้อหือเสียเวลาเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วก็ค่อยๆกระโดดไปนะคะแต่ระหว่างนี้ก็ระวังตกอีกรอบหนึ่งนะทุกคนเพราะว่ามันก็ไม่ง่ายนะคะอ่ะฮึบโอเคเรียบร้อยเราก็ผ่านมาได้แต่โดยดีไปประตูถัดไปกันเลยเย่มาแล้วนะคะ save ก่อนอ่าเราเข้ามาในส่วนของห้องครัวนะคะโอ้โหนี่คืออะไรเนี่ยจะเห็นว่าเอ่อมีพนักงานคนหนึ่งมาบอกว่าเขาบอกว่าดูนี่สินี่คือครัวยักษ์โอ้โหครัวยักษ์จริงๆนะคะเรากลายเป็นตัวมินิหรือว่าคนแคะไปเลยอ่ะอันนี้นะเราต้องกระโดดไปบนเตาไฟนะคะแต่ว่าอย่าไปกระโดดตรงเตาไฟสีแดงเด็ดขาดนะคะมันกำลังแบบว่าร้อนระอุเลยนะทุกคนอันนี้ทำไงเนี่ยอ๋อต้องกระโดดไปบนด้ามนะปึ๊บแบบนี้เฮ้ยโอ้ my god นี่เขามาอะไรอ้าวเพื่อไม่ถูกเลยนะคะนี่เขาจับคนมาต้มในหม้อแล้วนะคะเนี่ยน่ากลัวมากเลยเพื่อที่จะเอาเนื้อมนุษย์เนี่ยมาทำหน้าพิซซ่าทำไมพ่อครัวใจร้ายขนาดนี้โอเคค่อยๆไปนะคะฮึบเออโอเคแล้วก็ save ก่อนนะคะ What that เฮ้ยนี่คือใครพ่อครัวกำลังนวดแป้งอยู่เลยนะคะเนี่ยและพนักงานคนนี้ก็บอกว่าเธอเนี่ยต้องกระโดดข้ามเอ่อที่นวดแป้งไปให้ได้นะอย่าให้มันกลิ้งทับเธอล่ะโอเคแล้วไงต่อเอ่อทุกคนตรงนี้ก็มีชีสนะคะไปยังไงเออ what that โอเคค่ะเราจะมาเออ <laughs> เราจะมาทำการวิ่งกันนะคะโดยการที่ห้ามโดนที่นวดแป้งทับนั่นเองว้าวว้าวทำไงทำไงทำไงโอ้ได้อยู่นะโอ้โหรอดมาเฉยโอเคค่ะโอ้โหน่ากลัวมากเลยทุกคนคนทำพิซซ่านี่แบบว่าโดนปีศาจเข้าสิงชัดๆเลยนะถึงได้เอาเนื้อมนุษย์มาทำโอเคต่อไปนะเราก็มาตรงอ่างล้างจานนะคะกระโดดแบบนี้เลยฮึบโอเคฮึบเย่ไปกันต่ออยู่ฮู้ easy easy นะคะและต่อมายังไม่พ้นอ่างล้างจานนะทุกคนเอ่อเราต้องเอ่อทำการกระโดดไปบนหม้อแบบนี้นะคะโดยที่ห้ามโดนน้ำเด็ดขาดนะทุกคนนะฮึบโอเค เฮ้ยได้แล้วแล้วก็ save เลยนะคะฮู้อ่ะต่อมาเฮ้ยนี่มันเส้นอะไรเนี่ยเหมือนเส้นสปาเกตตี้เลยก็ไต่ขึ้นไปนะคะโอ้เป็นเส้นสปาเกตตี้จริงด้วยและที่เห็นอยู่ตรงนี้คือส้อมนะคะเราต้องกระโดดไปข้างบนนี้เหรอโอเค แล้วเราก็เฮ้ยล่วงปะเนี่ยโอเคอะแล้วเราก็ไต่ตามเส้นสปาเกตตี้นี้ไปเลยนะคะค่อยๆไต่ไปค่อยไต่ไปเสียวร่วงเหมือนกันนะคะเนี่ยไต่ไปเรื่อยๆนะคะอุ้ยอุ้ยอีกนิดเดียวโอ้ยอีกก้าวเดียวนี่คือร่วงเลยนะคะโอเคค่อยๆไปนะฮึบเย่ เย่เรียบร้อยแล้วก็ save นะคะต่อมาเราต้องกระโดดเข้าไปในช่องนี้เพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่เราจะไปได้ ไปกันโลดนะคะทุกคนเย่โอเคเราต้องกระโดดไปบนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก้อนน้ำแข็งนะคะก้อนน้ำแข็งสีฟ้าตรงนี้เราต้องกระโดดไปแบบนี้อ่าฮึบ เฮ้ยอะ เฮ้ยโอ้ยรู้สึกลุ้นกับตัวเองมากเลยนะคะในขณะที่เรามองไปด้านล่างนั้นคนกำลังถูกต้มอยู่นะคะน่ากลัวทีเดียวดูกี่ทีก็น่ากลัวอะแล้วเราก็ save นะต่อไปแล้วก็มาเจอขวดซอสมะเขือเทศนะคะทุกคนโดยการกระโดดหลบนะคะฮึบแบบนี้ห้ามโดนนะคะแล้วก็มีมีดอิโต้อยู่เบลเลอร์บล่าเลยห้ามโดนเหมือนกันนะคะอ่ะอันนี้ก็กระโดดไปเย้โอเค อ่ารอดมาได้แล้วฮู้อ่ะไปกันต่อเลยนะคะเย้ห้ามร่วงเด็ดขาดฮึบโอเคอ่าเกือบร่วงเกือบร่วงอันนี้เป็นแท่งอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแต่เราก็ห้ามโดนแล้วกันเย่แล้วเราก็กระโดดมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ไปกันต่อเลยนี่คือช่องแอร์นะคะด่าน obby ต้องมีช่องแอร์ทุกด่าน <laughs> โอเคไปเลยเย่แล้วเราก็กระโดดลงมาจากช่องแอร์เป็นที่เรียบร้อยต่อไปนะจะเป็นเลเซอร์แสงสีน้ำเงินแบบนี้นะก็กระโดดไปแบบ easy easy เลยนะคะเย้ผ่านมาได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ save แล้วเราก็มาเจอพนักงานคนเดิมอีกแล้วนะเขาบอกว่าประตูนี้เนี่ยไม่สามารถเปิดเข้าไปได้นะคะเราต้องไปทางหน้าต่างโอเคโอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยมีแบบว่าคราบเลือดออกมาด้วยนะคะคราบเลือดหรือซอสมะเขือเทศ แต่ที่รู้คือไปกันดีกว่าทุกคนเราต้องกระโดดออกมาทางหน้าต่างนะคะโอ้โหนี่เราจะออกมาข้างนอกได้แล้วนะคะเนี่ยนี่คือด้านนอกร้านพิซซ่านะคะโอเคฮึบไปกันต่อเลยโอเคฮึบโอ้โหอันนี้ก็ห้ามร่วงนะคะหวาดเสียวมากเย่แล้วเราก็เอ่อไต่บันไดอ้า จบแล้วตอนนี้เราก็ต้องมากระโดดกันใหม่นะคะอ่ะไปกันโลดนะคะเมื่อกี้แบบว่ากำลังจะไต่บันไดนะคะร่วงเฉยเลยโอเคได้แล้วเราขึ้นบันไดมาแล้วนะคะแล้วเราก็มา save ตรงนี้อ่ะแล้วไงต่อแล้วเราต้องกระโดดไปบนนี้นะคะซึ่งโอ้โหเป็นสนิมอย่างแรงอ้ายอ่ะโชคดีไปนะที่เรา save ไว้โอ้โหทุกคนยิ่งเล่นยิ่งยากนะคะเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้มันห่างกันมากเลยนะคะเราต้องหามุมดีๆนะทุกคนฮึบโอเค ได้อยู่ฮึบเอ้ยได้นั่นไงไปกันต่อเลยแล้วเราก็กระโดดเข้าไปนะคะเข้าไปในร้านเหมือนเดิมอ่ะจะเห็นว่าตรงพื้นเนี่ยน่าจะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะก็กระโดดไปบนเอ่อพิซซ่าก่อนละกันฮึบโอ้โหรู้สึกว่ามันห่างกันมากเลยนะคะเนี่ยเอ้ย โอเคเรียบร้อยเฮ้ยโอ้ยห่างกันจังเลยต้องใช้ความพยายามในการโดดอย่างมากเลยนะคะโอเคเรียบร้อยอ่ะอันนี้เราก็ยังห้ามโดนซอสมะเขือเทศนะคะตอนนี้ประตูถูกเปิดออกแล้วนะทุกคนแล้วไงต่อไปกันโลดเย่เราเข้ามาด้านในประตูแล้วนะคะแล้วเราก็มาเจอพนักงานคนเดิมโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ยทุกคนนั่นมันมนุษย์นี่นาทำไมโอ้โหดูดิตัวแตกเป็นเสี่ยงเลยนะคะ น่ากลัวมากเลยและนี่นะคะคือพิซซ่าสมกับว่าเป็นพิซซ่าเนื้อมนุษย์จริงๆนะทุกคนอ่ะกระโดดไปบนนี้เลยนะคะแล้วก็ระวังร่วงด้วยนะทุกคนเฮ้ย โอเคแล้วก็ save นะคะโอ้โห นี่เราต้องกระโดดไปบนตัวมนุษย์นะคะซึ่งตัวแตกเป็นเสี่ยงเลยน่ากลัวมากเลยทีเดียวอ่ะค่อยๆกระโดดไปนะทุกคนระวังร่วงด้วยนะคะข้างล่างนั้นคือพิซซ่านะคะถึงว่ามันจะดูน่ากินเท่าไหร่แต่เราก็ห้ามร่วงลงไปโอเคเรียบร้อยเปิดประตูเข้าไปโลดแล้วเราก็ไต่ตรงนี้ไปเลยค่อยๆไต่ไปนะคะระวังด้วยล่ะโอ้โหบอกตัวเองว่าให้ระวังนะทุกคนเนี่ยมีกระโดดข้ามด้วยนะคะอึ๊บแบบนี้ไต่ไปไต่ไป ค่อยๆไต่ไปนะแล้วก็ฮึบโอ้โห หวาดเสียวอ่ะแล้วก็นี่เลยนะคะ save โลดโอเคฮึบแบบนี้เย่กระโดดมาบนรถแล้วนะคะแล้วไงต่ออ่ะบดแดด เฮ้ยเดี๋ยวบอกนะว่าลงไปได้แล้ว โอเคแล้วไงอ้าวตายอยู่ดีวอตแดดรู้แล้วทุกคนคือแบบว่าเราต้องกระโดดไปบนนี้นะคะ นี่ค่ะกระโดดบนนี้อ้าโอเคกระโดดได้แล้วแล้วเราก็ต้องเอ่อกระโดดลงไปตรงนี้ชึบอ่าทุกคนโดยห้ามโดนพื้นสีเทาเข้มนะคะและเราก็ต้องกระโดดขึ้นไปบนรถบรรทุกแบบนี้นะคะเป็นที่เรียบร้อยอ่ะแล้วก็เหมือนกับว่ารถบรรทุกเนี่ยได้นำพาเราออกมาจากโรงงานนะคะนี่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าถึงเส้นชัยแล้ว ยังไงทุกคนอ๋อนั่นไงเฮ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้านั้นเองย่าถึงเส้นชัยแล้วเหรอเฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วนะคะสุดยอดเลยเย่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 ถึงแล้ว เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นมากมายทีเดียวนะคะกับการที่ต้องมาลุ้นหนีออกจากการทำพิซซ่าหน้าคนแล้วตอนนี้มันก็จะมีของรางวัลนะคะนี่เลยนี่เป็นแพดนะคะแพดแบบสะพานห่อได้แบบนี้สุดยอดดูดิ เฮ้ยชอบมากเลยทุกคนส่วนด้านนี้คืออะไรคือที่นั่งนะคะอารมณ์แบบว่ากระโดดเยอะแล้วไงพอเรากระโดดเยอะเราก็เมื่อยใช่ไหมแล้วเราก็มานั่งพักผ่อนแบบนี้นะคะแล้วก็นี่เลยมีกระโดดสูงแบบนี้โอ้โห แล้วก็นี่เลยนะคะเอ่อวิ่งไวเนี่ยเป็นไงวิ่งไวมากโอ้โหและเราก็สามารถหนีออกจากร้านพิซซ่าที่น่ากลัวได้นะคะใครจะไปคิดว่าเชฟเนี่ยจะเอาเนื้อมนุษย์มาทำเป็นหน้าพิซซ่านะคะน่ากลัวมากแต่ชีวิตจริงคงไม่มีใครทำนะคะก็พิซซ่าเนี่ยยังเป็นอาหารที่พี่นิวชื่นชอบอยู่นะทุกคนอ่ะโอเควันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะวันนี้เราก็ได้มาเล่นใน map obby ในด่านพิซซ่ากันนะคะซึ่งเป็นพิซซ่าหน้าเนื้อมนุษย์ <laughs> น่ากลัวทีเดียวอ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นบ้านที่เขาสั่งพิซซ่านะคะเพราะว่ามีรถพิซซ่าเนี่ยมาจอดหน้าบ้านแหมเข้าไม่ได้ด้วยงั้นเราก็เหาะกลับบ้านกันดีกว่าโอ้สุดยอดแน่มีทั้งแบบว่าสะพานเหาะได้แล้วก็กระโดดสูงเป็นไงวิ่งไวด้วยกลับบ้านกันดีกว่าโอ้โหอย่างกับ The Flash เลยทุกคนวิ่งไวมาก